ถั่วฝักยาวหลังบ้านนะคะ เก็บไปผัดกะเพรานะคะวันนี้ กะเพราหลังบ้านสวยมากเลย แล้วเก็บถั่วฝักยาวไปใส่ ถั่วปลอดสารพิษแล้วนะคะ สวยมาก กำลังเป็นลูกเล็กๆนะคะ เลื้อย เลื้อยขึ้นไปต้นไอ้นี่ ต้นมะม่วง เก็บกะเพรานะคะ ดูกะเพราเรากำลังออกดอกนะคะ เก็บไปผัด ปลูกผักข้างบ้านนะคะ กะเพราขาวนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ปลูกธรรมชาติ ดูดอกนะคะ เด็ด ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะกะเพรา สวยมากเลย กะเพราหลังบ้าน อันนี้ดอกใหญ่แล้วนะคะ ดอกเริ่มยาวแล้ว ดูนะคะ มีอยู่สองต้น พอดีผัดนะคะ ผัดใส่กับถั่วฝักยาวเรา ได้แล้วนะคะ ต้นไม้ข้างบ้านเรา มะเขือกำลังเป็นดอกนะคะ ต้นมะเขือ ถั่วฝักยาว อันนี้ดินไม่ดีนะคะ ก็เลยไม่สวย ถั่วฝักยาวต้นนี้ ดูเพลี้ย เพลี้ยแป้งนะคะ ลงต้นถั่วเรา ยังไม่ไอ้นั่น ยังไม่โต ต้นถั่ว มะตูมซาอุนะคะ อันนี้ถั่วม่วง ถั่วม่วง ก็ยังไม่โตนะคะ อีก 2-3 วันค่อยจะเก็บได้ ถั่วม่วงเรา